มาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดครับของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดสู้ศึก เอ เอฟ เอฟ Women Championship สองพันสิบห้า ที่จะทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้ครับ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้เดินทางไปที่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำกรุงโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามเพื่อรับประทานอาหารเที่ยงตามคำเชิญของคุณพันพิมลสุวรรณพงศ์กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์เพื่อเลี้ยงต้อนรับอย่างเป็นทางการและแสดงความยินดีกับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลรายการ เอ เอฟ เอฟ Women Championship สองพันสิบห้า กับทีมชาติเมียนมาหลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามมาได้สองประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวานนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ทีมชาติไทยเดินทางมาถึงประเทศเวียดนามทางสถานกงสุลใหญ่ไทยและร้านอาหารไทยในเวียดนามร้านช้างทองได้ทำอาหารส่งให้ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้รับประทานกันทุกวัน หลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วครับได้มีการถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึก ส่วนคุณพันพิมลได้ให้กำลังใจนักเตะสาวทีมชาติไทยพร้อมกล่าวว่าจะจัดอาหารอร่อยๆให้ทีมฟุตบอลหญิงได้รับประทานกันทุกวันจนกว่าจะเดินทางกลับประเทศไทย
ดีใจที่น้องๆของพวกเราใจใจสู้มาก ต่อเวลาแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยกันมากใช่ไหมคะ แล้วก็ขอให้สู้ๆอีกพรุ่งนี้นะ เอาแชมป์กลับบ้านเราให้ได้นะพรุ่งนี้เดี๋ยว อาหารทะเลจัดไป <laughs> นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
พรุ่งนี้เสร็จแล้ว แต่ทีนี้เดี๋ยวก่อนเอ่อ อย่าลืมสมาธินะคะใจเย็นๆมีสมาธิอย่ากดดันตัวเองนะคะจำได้ไหมครั้งครั้งที่แล้วที่ที่เรามาได้ไปบอลโลกที่นี่ จำได้นะคะค่ะทำแบบนั้นนะอืม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะได้ไปบอลแล้วแล้วเราจะได้เป็นแชมป์เอเชียตลอดไป โชคดีที่โชคโชคดีที่ออสเตรเลียแพ้นะ <laughs> โอเค
ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านมากนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ทุกครั้งที่มาโฮจิมินห์ก็ได้รับการต้อนรับจากท่านเป็นอย่างดีรวมทั้งอาหารเกือบทุกมื้อนะคะ ก็ทำให้พวกเรานักกีฬาทีมฟุตบอลหญิงค่ะมีกำลังใจแล้วก็มีกำลังกายรวมทั้งมีกำลังเสริมที่ดีนะคะในการที่เราจะได้ไปต่อสู้กับการแข่งขันในสนาม ก็ถือว่าเป็นกำลังที่ที่ดีชั้นเยี่ยมเลยค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อมาในช่วงเย็นครับเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้เดินทางไปลงฝึกซ้อมที่สนามฟู่โถเพื่อเช็คแผนเกมการเล่นที่จะนำมาใช้เผด็จศึกในรอบชิงชนะเลิศกับเมียนมา โค้ชหนึ่งให้สัมภาษณ์ถึงการชื่นชมนักเตะว่าทุกคนเล่นอย่างเต็มที่และยอมรับว่าข้อผิดพลาดหลายจุดของไทยซึ่งตนต้องเร่งแก้ไขก่อนเกมในวันพรุ่งนี้ ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บต้องเช็คความฟิตทุกคนอีกครั้งก่อนลงสนามและมั่นใจว่านักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนสามารถทดแทนกันได้ทั้งหมด
ก็ถือว่าเรามาถึงเป้าหมายนะคะ คือเราต้องเข้าชิงชนะเลิศให้ได้นะคะ ก็คือแล้วตอนนี้คือเด็กก็ มาเหลืออีกก้าวเดียวที่เราจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้นะคะ ก็ทุกคนก็พยายาม แล้วทุกคนก็พยายามสร้างความมั่นใจว่าพรุ่งนี้เขาจะทำได้ เราก็คิดว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้โดดเดี่ยวเพราะเรามีช่องเจ็ดสีช่วยถ่ายทอดสดด้วย เราคิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็เป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ พวกเราคงจะต้องเล่นให้ดีที่สุดนะคะ
ครับสภาพทีมโดยรวมนักเตะมีอะไรบาดเจ็บยังไงบ้างครับเพราะว่าเราเล่นมา ร้อยยี่สิบ นาทีด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็คือตามทัวร์นาเมนต์นะคะ ก็คือมีการแข่งวันเว้นวันแล้วเราพักน้อยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเกมรอบรองเนี่ย เราเล่นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะ ก็เด็กก็ล้าพอสมควรก็ถือว่าช่วงที่วันพักเราก็ต้องพักให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็คิดว่า เด็กทุกคนพร้อมที่จะลงสนาม เพราะว่าเรามีผู้เล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสาม คน แล้วก็ ทุกคนสามารถทดแทนกันได้ดี ก็ถึงเวลาแข่งขันเราคงจะเช็ค แล้วก็ คัดเลือกนักกีฬาที่พร้อมที่สุดที่จะเล่นกันในแมตช์ชิงชนะเลิศค่ะ
ก่อน
ก็เราก่อนมาเนี่ยเราได้อุ่นเครื่องกับพม่าแล้วก็เสมอไป สองต่อสอง เกมนะคะ อย่างแรกที่เราเห็นก็คือหนึ่งเราก็เห็นผู้เล่นที่สำคัญของทีมพม่านะคะ ว่ามีใครบ้าง สองเราก็เห็นข้อบกพร่องของนักกีฬาของเราที่เล่นกับพม่าแล้วแล้วเขาแล้วเด็กเองก็รู้ข้อบกพร่องของตัวเองว่าวันนั้นเขาผิดพลาดอะไรบ้าง ซึ่งเราก็จะไม่อยากให้ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มีการ เอานำเทปไปวิเคราะห์เกม แล้วก็คงจะมีการพูดคุยกับน้องๆ แล้วก็เน้นน้องๆก่อนที่จะลงแข่งขันให้พร้อมที่สุดค่ะ
ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามในวันพรุ่งนี้ครับรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติเมียนมาเวลา สิบเก้านาฬิกาเกรียงไกรเกศศิลป์ถ่ายภาพอติชาติพงไพรรายงานจากกรุงโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามครับ